จักรพรรดิคังซี หรือพระนามเต็ม อ้ายซินเจ๋ หลัว เสียนเย่ จักรพรรดิองค์ที่สี่ แห่งราชวงศ์ซิง เป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิซุนจือ จักรพรรดิองค์ที่สาม ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่พระชนมายุเพียงเจ็ดพรรษา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ภายหลังการสวรรคตของพระราชบิดา จักรพรรดิคังซี มีพระปรีชาสามารถ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงฉายแววความเป็นผู้นำมาตั้งแต่เด็ก โดยโปรดการเรียนรู้ศิลปะ วิทยาการต่างๆ ทั้งของในประเทศและนอกประเทศ โดยพระองค์อยู่ภายใต้การอุปการะดูแลของไท่หวงไทเฮา ผู้เป็นพระอัยยิกาของพระองค์ จักรพรรดิคังซี พระองค์ทรงยังเป็นพระเจ้าปู่ของพระเจ้าเฉียนหลงอีกด้วย ในรัชสมัยซุนจือปีที่สิบแปด เกิดโรคฝีดาษระบาดที่กรุงปักกิ่ง ได้ระบาดมาในนครต้องห้าม ช่วงนั้นองค์ซุนจือติดโรคร้ายนี้สวรรคต ก่อนสวรรคตได้ตั้งพระราชโอรสองค์ที่สาม เสียนเย่ เป็นองค์รัชทายาท และได้ตั้งองคมนตรีสี่คน ซึ่งเป็นขุนนางที่ไว้ใจที่สุด สี่องคมนตรีได้แก่ เอ้าไป สวนหนี ซูเคอซาฮา เอ๋ปี้หลุง เมื่อพระองค์ออกว่าราชการเองเมื่อพระชนมายุได้สิบสามพรรษา เมื่อพระชนมายุได้สิบเก้าพรรษา สัวหนี ประธานองคมนตรีได้ถึงแก่กรรม เอ้าไป ซึ่งเป็นขุนนางที่รับราชการมาตั้งครั้งจักรพรรดิไท่จง จักรพรรดิองค์ที่สองของราชวงศ์ชิง เอ้าไปเป็นขุนนางที่สำคัญตนว่าเป็นผู้นำองคมนตรีในตอนนั้น มีผู้ให้การยอมรับนับถือจำนวนมาก จึงได้กระทำการอย่างไม่เหมาะสมทั้งต่อหน้าและลับหลังพระองค์หลายครั้ง จนในที่สุดก็ก่อการกบฏขึ้น แต่แผนการทั้งหมดได้ถูกทำลายลงโดย อูหลิวยี่ สัวเอ้อถู และกลุ่มขุนนางภักดี รัชสมัยของพระเจ้าจักรพรรดิคังซี นับเป็นระยะเวลาวิกฤตของราชวงศ์ชิง เพราะมีการต่อสู้ระหว่างชาวฮั่นที่ต้องการกู้ราชวงศ์หมิง รวมถึงชนเผ่าอื่นๆ ที่ต้องการก่อกบฏ จักรพรรดิคังซีทำสงครามภายในประเทศยาวนานถึงแปดปี จึงพิชิตแคว้นต่างๆได้ราบคาบ ก่อนที่พระองค์จะมีพระชนมายุ สามสิบ พรรษา ทั้งขยายอาณาเขตถึงมองโกเลียและทิเบต หนึ่งในนโยบายสร้างความมั่นคงก็คือ สร้างความสัมพันธ์กับชาวแมนจูที่อาศัยทางเหนือแต่เดิมให้แข็งแกร่ง ส่งอาวุธและกำลังพลไปรักษาชายแดนแถบนี้บ่อยครั้ง เพื่อป้องกันการลุกรานจากเผ่าอื่น อีกทั้งยังทรงออกทัพเอง และได้ทำสงครามกับรัสเซียในยุคสมัยของพระเจ้าปีเตอร์มหาราช และได้รับชัยชนะด้วย สงครามได้จบลงที่การสร้างสัมพันธไมตรีต่อกัน รวมถึงการยกทัพบุกพม่า ทำให้จีนในยุคนี้เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ขณะเดียวกันเสด็จประพาสดินแดนทางใต้ถึงหกครั้ง เพื่อทอดพระเนตรความเจริญรุ่งเรืองด้านศิลปะและวิชาการทางแดนใต้ และสำรวจปัญหาน้ำท่วมไร่นาของชาวนา ซึ่งต่อมาทรงส่งเสริมการสร้างเขื่อนและให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรกับชาวนา จักรพรรดิคังซีนับเป็นอัจฉริยะบุคคล ทรงศึกษาความผิดพลาดของพวกมองโก ช่วงที่ปกครองชาวฮั่น จึงเปลี่ยนจากวิธีการใช้ไม้แข็งเป็นไม้อ่อนเกลี้ยกล่อมให้เหล่าปราชญ์ราชบัณฑิตที่หนีภัยยุคต้นราชวงศ์สิ้นอำนาจกลับมารับราชการใหม่ ทรงสถาปนา กรมจิตรกรรมที่รู้จักในนามสถาปัตจิตรกรรม หัวหยวน คล้ายที่เคยมีในสมัยราชวงศ์ซ่ง นอกจากนี้ยังทรงดูแลเหล่าปราชญ์และศิลปินอย่างเกษมสำราญ มอบหมายงานให้ทำอย่างเต็มที่ไม่ว่าด้านสถาปัตยกรรมหรือประวัติศาสตร์ โดยชิ้นที่สำคัญที่สุดคือการจัดทำพจนานุกรมรวบรวมภาษาจีนที่เรียกกันว่า พจนานุกรมคังซี ส่วนชีวิตพระองค์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรพรรดินักรักพระองค์หนึ่ง ทรงมีพระสนมราว สามสิบห้า คน พระราชโอรสและพระราชธิดารวมแล้ว ห้าสิบห้า องค์ จนปลายสมัยเกิดการชิงบัลลังก์กันวุ่นวาย ผลสุดท้ายองค์ชายสี่ได้ขึ้นครองราชบัลลังก์เป็นจักรพรรดิหยงเจิ้งในเวลาต่อมา รัชสมัยของจักรพรรดิคังซีตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และราชวงศ์บ้านภูหลวงของอาณาจักรอยุธยา จักรพรรดิคังซีสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบห้า หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง รวมระยะเวลาครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบเอ็ด ปี นับเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์จีน จักรพรรดิเฉียนหลง จักรพรรดิชิงเกาจง จักรพรรดิองค์ที่หกของราชวงศ์ชิง ประสูติเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ เดิมมีพระนามว่า หงลี่ เป็นพระราชโอรสในจักรพรรดิหยงเจิ้ง และเป็นพระราชนัดดาองค์โปรดของจักรพรรดิคังซี เพราะมีความเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่ยังเด็ก จักรพรรดิเฉียนหลงขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย เจ็ดสิบแปด ขณะมีพระชนมายุได้ ยี่สิบห้า พรรษา ทรงพระนามว่าชิงเกาจงฮ่องเต้ และใช้ชื่อศักราชว่าเฉียนหลง จักรพรรดิเฉียนหลงได้สร้างความเจริญมากมายให้กับประเทศจีน โดยเฉพาะการจัดทำสารานุกรมชื่อ ชื่อคูเฉินซูขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบหก ถือเป็นมรดกโลกที่สำคัญชิ้นหนึ่ง ในรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลงมีเรื่องราวที่เป็นสีสันเล่าขานเป็นตำนานต่างๆมากมาย ทั้งเรื่องที่ลือกันว่าแท้ที่จริงแล้วมิได้เป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิหยงเจิ้น หรือเรื่องราวที่ชอบแปลงตนเองเป็นสามัญชนท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆจนได้ฉายาว่าจักรพรรดิเจ้าสำราญ ส่วนเรื่องคำกล่าวที่ว่าจักรพรรดินีเซี่ยวเชิงเซียน ซึ่งเป็นพระราชมารดาของจักรพรรดิเฉียนหลงไม่โปรดเซี่ยงเฟย ซึ่งเป็นนางสนมนางหนึ่งของจักรพรรดิเฉียนหลงนั่นเองนะครับ ถึงขั้นสั่งประหารก็ไม่เป็นความจริงเช่นกัน เพราะสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัยไปก่อนเซี่ยงเฟยถึงสิบเอ็ดปี ฉะนั้นสมเด็จพระพันปีหลวงจึงมาสั่งประหารไม่ได้แน่นอนนะครับ จักรพรรดิเฉียนหลงมีคนสนิทที่ทรงใกล้ชิดอยู่คนหนึ่งชื่อเหอเซิน หรือนิ่วฮู่หรูเหอเซิน มาจากตระกูลนิ่วฮู่หรู ชื่อเดิมว่าชานเปา เป็นขุนนางราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิเฉียนหลงมาก และเป็นบุตรของนายทหารชาวแมนจู ซึ่งเสียมารดาตั้งแต่ยังเล็ก มารดาบุญธรรมเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ ได้เข้าเรียนในสำนักของชนชั้นสูง ผลการเรียนดีเลิศ รอบรู้หลายภาษา ทั้งภาษาจีนกลาง ภาษาแมนจู ภาษามองโกเลีย และภาษาทิเบต เหอเซิน รับราชการตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ในฐานะผู้เฝ้าประตูพระราชวังต้องห้าม ภายหลังก้าวหน้าในตำแหน่งจนใหญ่โต แต่มีชื่อว่าเป็นข้าราชการที่ทุจริตคดโกงมากที่สุดในประวัติศาสตร์จีนคนหนึ่ง เหอเซินนั้นมักจะคอยเอาอกเอาใจจักรพรรดิเฉียนหลงอยู่ตลอดเวลา และมักชวนจักรพรรดิเฉียนหลงเสเพอยู่เสมอๆ จักรพรรดิเฉียนหลงโปรดเหอเซินมากถึงขนาดยกพระธิดาองค์หนึ่ง ให้เป็นคู่หมั้นของลูกชายเหอเซินตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้เหอเซินเหิมเกริม กระทำการทุจริตต่างๆนานา ยิ่งโดยเฉพาะในปลายรัชสมัยมีการจับจ่ายใช้เงินทองจำนวนมาก เพื่อความสำราญของคนในราชวัง กล่าวว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของความอ่อนแอลงเรื่อยๆของราชวงศ์ชิงด้วย หลังจากรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลงแล้ว จักรพรรดิเฉียนหลงทรงมีพระราชโอรสที่ทรงปรีชาสามารถมากคือ เจ้าชายหยงฉีพระราชโอรสองค์ที่ห้า ซึ่งประสูติแต่ ยุหวี กุ้ยเฟย เจ้าชายหยงฉี เป็นผู้ที่ทรงปรีชาสามารถทั้งบุญและบู๊ เป็นความหวังว่าจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ แต่กลับสิ้นพระชนม์เสียก่อนตั้งแต่ยังหนุ่ม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด ปีที่หกสิบ ที่ทรงครองราชย์ จักรพรรดิเฉียนหลงได้สละราชสมบัติให้พระโอรสที่ชื่อ หยงเหยิน พระราชโอรสลำดับที่สิบห้า ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิเจียชิง จักรพรรดิเฉียนหลงไม่ทรงปรารถนาจะครองราชย์ยาวนานเกินกว่าจักรพรรดิคังซี ผู้เป็นพระเจ้าปู่ อย่างไรก็ตาม แม้จะสละราชสมบัติ แล้วแต่อำนาจที่แท้จริงยังคงอยู่กับพระองค์ โดยทรงขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นพระเจ้าหลวง หรือจักรพรรดิสูงสุด ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสอง จักรพรรดิเฉียนหลงเสด็จสวรรคต จักรพรรดิเจียชิงจึงได้ครองราชย์อย่างแท้จริง และพระองค์ก็เริ่มกำจัดเหอเซินทันทีและบังคับให้เขาฆ่าตัวตาย หลังสิ้นสุดยุคของจักรพรรดิเฉียนหลงแล้ว จักรพรรดิองค์ต่อๆมา ของราชวงศ์ชิง ต่างไม่มีองค์ไหนมีความสามารถโดดเด่น ทำให้ราชวงศ์ชิงอ่อนแอลงมาเรื่อยๆ และประเทศจีนเริ่มถูกต่างชาติเข้าแทรกแซงยึดครอง ตลอดยุคสมัยที่ยาวนานกว่า หกสิบ ปี ของจักรพรรดิเฉียนหลง เต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีสีสันจนเลื่องลือมาจนถึงปัจจุบัน จักรพรรดิเจียชิง ผู้เป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิเฉียนหลง จักรพรรดิเจียชิง เป็นพระราชโอรสองค์ที่สิบห้าของจักรพรรดิเฉียนหลง เดิมมีพระนามว่าหยงเหยิน เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า เมื่อพระชนมายุได้ สามสิบเจ็ด พรรษา ภายหลังการสละราชสมบัติของจักรพรรดิเฉียนหลงพระราชบิดา แต่อำนาจในการปกครองแผ่นดินแท้จริงยังอยู่ในจักรพรรดิเฉียนหลง เมื่อจนถึงปีที่สามที่ทรงครองราชย์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสอง จักรพรรดิเฉียนหลงได้สวรรคต และพระองค์จึงได้อำนาจในการปกครองอย่างแท้จริง เมื่อทรงได้อำนาจเต็มที่แล้ว ทรงได้กำจัดเหอเซินที่เป็นขุนนางกังฉินโกงกินชาติ ซึ่งเป็นคนสนิทของจักรพรรดิเฉียนหลง ทรงรวบรวมขุนนางและบรรดาผู้จงรักภักดีเพื่อกำจัดเหอซิน โดยบุคคลสำคัญผู้หนึ่งที่มีบทบาทในครั้งนี้คือ อ๋องเฉิน ซึ่งเป็นพระเชษฐา ของพระองค์และเป็นพระโอรสลำดับที่สิบเอ็ดของจักรพรรดิเฉียนหลง เมื่อได้ยึดทรัพย์เหอซินแล้วพบว่าเงินจำนวนหนึ่งที่เหอซินยักยอกไว้นั้น มีมูลค่าเท่ากับรายได้ประเทศชาติถึงสิบปี แต่เมื่อจับกุมเหอซินได้แล้วกลับลังเลพระทัยที่จะประหารชีวิต เนื่องจากทรงเคยรับคำพระราชปิดา คือจักรพรรดิเฉียนหลงเอาไว้ว่าจะไว้ชีวิตเหอซิน เมื่อพระองค์สวรรคต แต่ได้ถูกอ๋องเฉินและบรรดาขุนนางทูลทัดทาน จึงได้ตัดสินพระทัยบังคับให้เหอซินผูกคอตาย ตลอดรัชสมัย ทรงพบกับการก่อกบฏ และเรื่องทางความมั่นคงมากมาย เช่น กบฏพรรคบัวขาว กบฏโจรสลัดไต้หวัน กบฏพรรคเที่ยงธรรมเป็นต้น ซึ่งกบฏเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวฮั่นที่รวบรวมคนไว้เพื่อโค่นล้มราชวงศ์ชิงเพื่อกอบกู้ราชวงศ์หมิงนั่นเอง และพระองค์ทรงมีพระราชโอรสสามพระองค์ พระราชโอรสองค์โตเกิดจากพระอัครมเหสีฮีติยา ซึ่งเป็นอัครมเหสีที่ทรงรักยิ่ง แต่พระนางสิ้นพระชนม์ไปก่อนเมื่ออายุยังน้อย และพระโอรสองค์ที่สอง พระองค์เกิดจากพระมเหสีนิวฮูรู พระอัครมเหสีองค์ใหม่ที่ทรงแต่งตั้งขึ้นมาจากการเป็นพระมเหสี ซึ่งพระองค์ไม่เคยโปรดพระนางเลย แต่ต้องทรงสถาปนาเนื่องจากเหตุผลทางการเมือง ด้วยต้องการให้เหล่าขุนนางและประชาราษฎร์เห็นถึงพระทัยเมตตาของพระองค์ เหตุที่ไม่โปรดพระมเหสีนิวฮูรูนี้ เพราะพระนางเป็นบุตรสาวของขุนนางที่เคยเป็นพรรคพวกของเหอเซินมาก่อน จึงไม่ไว้วางพระทัย ในรัชสมัยของจักรพรรดิเจียชิง ปรากฏกรณีที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติมาตลอด เช่น เกิดกบฏต่างๆ การที่เวียดนามขอแยกออกไปเป็นประเทศเอกราชเป็นต้น ซึ่งพระองค์ทรงใช้ทั้งนโยบายที่ผ่อนปลนและแข็งก้าวสลับกันไป เช่น การห้ามชาวแมนจูแต่งงานกับชาวฮั่นเด็ดขาด หรือการห้ามชาวคริสต์เผยแผ่ศาสนาเด็ดขาด รวมทั้งการห้ามราษฎรเสพฝิ่นด้วยเป็นต้น ซึ่งสิ่งทั้งหมดเหล่านี้จะส่งผลต่อความมั่นคงตามมาในภายหลัง ในปลายรัชสมัย ทรงมีพระพลานามัยอ่อนแอ โดยทรงสูงพระชันษา ประกอบกับการกัดกลุ้มพระทัยอยู่บ่อยครั้งเกี่ยวกับราชภารกิจ สวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม พระองค์ทรงมีพระชนมายุเพียง หกสิบเอ็ด พรรษา รวมระยะเวลาที่ได้ทรงครองราชย์ ยี่สิบสี่ ปี และผู้ที่ครองราชย์สืบต่อมาคือ องค์ชายเหมือนหนิง ภายหลังขึ้นครองราชย์ทรงพระนามว่า สมเด็จพระจักรพรรดิเต้ากวง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง pinyastory ช่องนี้มีแต่เรื่องเล่า เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้ และผมขอฝากรายการ Story คนดังไว้ด้วยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ